สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่าน ผมช่องบ่าวอุดร Channel มารายงานตัว เช้าวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปทำงานได้มาอัดคลิปทักทายพ่อแม่พี่น้อง ใครเห็นคลิปนี้ถ้าชอบก็ให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเพิ่งทำช่องใหม่นะครับทำช่องใหม่ คอนเทนต์เนื้อหาอาจจะยังไม่ได้เยอะนะครับ แต่ถ้าวันหนึ่งผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน คนแล้วผมจะเปลี่ยนคอนเทนต์แน่นอน ฝากกดติดตามไว้นะครับ พี่น้องคนไหนที่อยากจะดูแบบคอนเทนต์แบบคนต่างจังหวัด ที่มาทำงานในกรุงเทพนะครับ เจอกันแน่บอกได้เลย ผมก็น้องใหม่นะครับสำหรับ YouTube แต่ก็จะสู้นะครับ ไม่ได้ยอมแพ้ ทุกสิ่งทุกอย่างขอแค่เราสู้ ไม่ถอยครับ ถึงแม้จะยอดวิวไม่ได้เยอะอะไรมากมาย แต่ก็สู้ครับสู้สู้ คนสู้เท่านั้นแหละครับ ถึงจะไอรู้ผิดรู้ถูก ปรับแก้ไปตามสถานการณ์ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายครับ นอกจากการรายงานตัว ตัวกับผมชื่อบ่าววิวนะครับ หรือว่าบ่าวบ่าวอุดร Channel นะครับ ช่องนะครับ ถ้าถามถึงความฝันนะครับ ความฝันก็โอ้โหก็ต้องอยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับ อยากเป็นยูทูบเบอร์อยากไปไอ collab กับช่องใหญ่ๆอะไรเงี้ย แต่นั่นมันคือความฝันทุกคน แต่ถ้าเราไม่ลงมือทำอะความฝันมันจะไม่เกิดเว้ยใช่ไหม มันก็ต้องลงมือ เออ เราก็ต้องให้โอกาส ให้โอกาสทุกท่านทุกคน ไม่ว่าจะเป็นช่องไหนที่ผ่านเข้ามาทางช่องผมนะ ผมดูทุกช่อง อาจจะมีกดถูกใจบ้าง คอมเมนต์บ้าง แต่ผมดูทุกช่องจริงๆ เพราะว่าเชื่อว่าเราดูช่องเพื่อน กดไลค์คอมเมนต์ตามหลัง เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อนก็จะกลับมาทางช่องเราเอง สู้ครับ ไม่มีคำว่าถอย วันนี้อาจจะไม่ได้ดังมากมาย แต่ยอมรับทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราไม่ลุกขึ้นสู้อ่ะ มันไม่มีคำว่าสำเร็จหรอก ไม่มีความพยายาม เหมือนที่เขาว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกลนะครับ เราเดินทีละครึ่งก้าวดีกว่าเรายืนอยู่กับที่และเราไม่ได้เดิน ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ